ดูดวงของชาวราศีมีน ท่านเชื่อหรือไม่ ผู้มีบุญมาเกิด เกิดมาฟ้าผ่า ลงมาการหมู่บ้าน ส่งผลหนุนนำให้ผู้มีบุญมาเกิด ชาวราศีมีนตกตำแหน่งเทวดาอยู่ด้วย เพราะว่าเทวดาอยากอยู่ใกล้ผู้มีบุญ ในปี สองพันห้าร้อยเจ็ด อำนาจบารมีวาสนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษา หนุนนำโชคชะตาพลิกผัน เปลี่ยนแปลงเป็นด้านดี เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน รับทรัพย์รวยโชค พลิกชะตาชีวิตจากร้ายกลายเป็นดี ทำให้ท่านประสบความสำเร็จ การงานการเงินถาโถม เงินทองไหลมาเทมาประสบความสำเร็จนะครับ พลิกชะตาชีวิต เทวดาอยู่ด้วย ผู้มีบุญมาเกิดครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษา โชคชะตาที่เกิดขึ้นกับสายดวงชะตาผู้มีบุญ ราศีมีนดวงชะตาในปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ต้นชะตาชีวิตบ่งบอกได้เลยว่าเจ็บมามาก เป็นการที่ท่านเจออะไรบางอย่าง เทวมาเทวดามาลองใจนะครับ เทวดาเข้ามาปกปักคุ้มครองรักษานะครับ แต่ว่าเป็นช่วงชะตาที่โดนลองใจเป็นอย่างมาก ตั้งแต่ต้นปี ปัญหาต่างๆเขาเรียกว่ามีดดาบปักรุมเร้า เจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมาน ดิ้นทุรนทุรายแทบจะทนไม่ไหว แต่โชคชะตาในเดือน สอง สาม สี่ กุมภามีนาเมษา บ่งบอกได้เลยว่าครอบครัวท่านจะสุขสันต์หรรษา เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน จะร่ำรวยพลิกจากร้ายกลายเป็นดี เป็นเศรษฐีเงินล้าน เทวดาจะเข้ามาช่วยเหลือนะครับ หนุนนำโชคชะตาว่าท่านเกิดมามีบุญ บุญกุศลวาสนานะครับ แต่ด้วยมีบุญมากอาจจะต้องยกตัวไปถวายเป็นลูกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกพระพุทธโสธรนะครับ หลวงพ่อพระโสธรนะครับ ลูกหลวงปู่นะครับ ครูบาอาจารย์ต่างๆ อาจจะต้องถวาย เพราะว่าด้วยบุญกุศลวาสนามีมาก แต่กรรมก็ต้องมาชดใช้กรรม กรรมส่วนกรรม บาปส่วนบาป แต่สร้างคุณงามความดีเมื่อไหร่ในปีนี้แหละ จะถึงเวลาบุญกุศลวาสนา ท่านจะได้ตัดสินใจอย่างเด็ดขาด เด็ดเดี่ยวอาหารถือดาบสองไฟเกิดขึ้นในโชคชะตา การจัดแจงกับปัญหาต่างๆ มองการไกลและมีการพลิกผันเปลี่ยนแปลงอย่างก้าวกระโดด เงินทองจะไหลมาเทมาผสมเร็จนะครับ พลิกจากร้ายกลายเป็นดีนะครับ สิ่งที่ท่านรู้สึกถอนลมหายใจทุกขณะจิต สิ่งนั้นท่านจะไม่ได้ถอนลมหายใจอีกต่อไป เพราะว่าการถอนลมหายใจมันเป็นการบ่งบอกถึงว่าความเศร้า ความเหนื่อย ความท้อแท้นะครับ ความเพ้อฝันจะเข้ามาทดแทน เพราะฉะนั้นอย่าหลงละเมอ เพ้อฝันนะครับ จินตนาการภาพว่าฉันเป็นเศรษฐี เงินล้านร้อยล้านนะครับผม อย่าหลงละเลงนะครับ ได้เงินมาก็เก็บบ้าง เก็บอดออมกับปัญหาต่างๆ และท่านจะสุขสมสมหวังดังใจหมาย ข่าวดีบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่านจัดแจงกับทุกสิ่งทุกอย่าง นะครับทำชะตาชีวิตให้ดีนะครับรู้สึกว่ากฎบ้านกฎเมืองมีกฎตุลาการมีท่านก็อยู่ในกฎ อย่าไปดัดแปลงบิดพลิ้วกับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น นะครับกฎไหน นะครับผมที่จำเป็นเราก็อยู่ในกฎเราจะได้สร้างความดี คุณงามความดีปกปักคุ้มครองรักษาโชคชะตาของท่านกลางปี มกราคมกุมภามีนาเมษาพฤษภาตั้งแต่ต้นนี้เป็นต้นไป ขอวันที่สิบเจ็ดตกเลขอาถรรพ์ บ่งบอกได้เลยว่าเลยวันที่สิบเจ็ดนะครับเป็นต้นไปจะจะเลิศรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินจะก้าวกระโดดเพราะเทวดาเข้าข้างท่านแล้ว นะครับจะนำพาโชคลาภเงินทองเข้ามาให้การมองการไกลถึงอนาคต การข้องเกี่ยวข้องแวะการเปลี่ยนแปลงพัฒนานะครับผมการประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มเริ่มต้น เพราะฉะนั้นในกลางปีในปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ท่านจะได้ริเริ่มเริ่มต้นธุรกิจใหม่ ครับในสิ่งที่ท่านคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้แต่มันทำได้ นะครับ สิ่งต่างๆหมอซันก็ไม่แน่ใจว่ามันจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นแต่ว่าบอกได้เลยว่าโชคชะตาของท่านจะมีการเปลี่ยนแปลงในกลางปี ชาวราศีมีนเบื่อหน่ายกับปัญหาต่างๆนะครับผมรู้สึกจะเอาตัวรอดคนเดียว นะครับก็บอกว่าคนนั้นไม่เก่งคนนั้นไม่รู้คนนั้นไม่มีความรู้ท่านอย่าพึ่ง นะครับอย่าพึ่งน้ำเต็มแก้วนะครับอย่าพึ่งน้ำเต็มแก้วนะครับเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแล้วแต่มีความรู้แตกต่างก็ออกกันไป ครับเพราะฉะนั้นท่านควรที่จะต้องเปิดรับในปีนี้เพราะว่าดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งบริวาร ครับบริวารจะเข้ามาช่วยปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำเทพเทวดาจะมาช่วยทำอำนวยชัยให้แก่ท่าน ท่านจะเจริญรุ่งเรืองเป็นเศรษฐีเงินล้านครอบครัวของท่านจะสุขสันต์หรรษามีความสุขนะผมแช่มชื่นโชคชะตาของท่านในท้ายปีตกตำแหน่งที่ดี
ดวงชะตาท่านกำลังตกตำแหน่งที่ดี จะทำอะไรก็มีความสุขความเจริญ ช่วงนี้ควรที่จะสังเกตจัดแจงบ้านให้เรียบร้อย ฮวงจุ้ยจัดให้เรียบร้อยด้านซ้ายมังกรด้านขวาเสือขาวนะครับด้านซ้ายปล่อยให้โฟให้วิ่งให้มีการ ปฏิสัมพันธ์ภายในครอบครัว ความสุขความเจริญตกตำแหน่งครอบครัว ท่านจะทำอะไรเลยแล้วจะรับทรัพย์ บอกได้เลยว่าท่านควรที่จะจัดแจงบ้านท่านก่อนอย่างแรก โชคชะตาตกตำแหน่งชะตาที่ดี นะครับในเมื่อจัดแจงให้เรียบร้อยตกตำแหน่งชะตาชีวิตครอบครัวผู้ใหญ่ที่สุดในบ้านจะมาหนุนนำดวงชะตาก็คือตัวท่านนั่นแหละ จัดแจงทุกสิ่งทุกอย่างความสุขความเจริญอำนาจบารมีวาสนาจะเข้ามา บารมี กำลังจะมาหนุนนำตัวท่าน ท่านอาจจะเคยสร้างบารมีกับใครบางคน ไม่ว่าจะเป็นบุญกุศลนะครับ หรือว่าเคยช่วยเหลือกับใครไว้ นะครับกำลังจะเข้ามาหนุนนำดวงชะตา ถ้าท่านบอกว่าไม่มีอาจจะเป็นเรื่องเก่าในอดีตชาติ อาจจะเคยฝากทรัพย์สินเงินทองฝังไว้ใต้ดิน ไปขุดขึ้นมาใช้ครับ ไปขุดขึ้นมาใช้ แต่ว่าสิ่งเหล่านั้นมันเป็นเพียงแค่คำเปรียบเปรยเท่านั้น เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันตกตำแหน่งตัวท่านก็คือบุญกุศลนั่นเอง บุญกุศลจะนำพาสมบัติ สิ่งต่างๆที่ใครขุดขึ้นมาก็จะนำพามาให้ท่าน นะครับ ท่านอาจจะได้ลาภลอยได้มาแบบง่ายๆนะครับ ก้มลงไปก็ได้เงินล้าน ก้มลงไปด้านขวาก็เก็บแบงค์พัน แต่ระวังเป็นทุกขลาภเพราะว่าใครบางคนอาจจะโยนฟาดเคราะห์โยนลงไปกับเหรียญ นะครับ สิ่งต่างๆท่านควรที่จะต้องระแวดระวังกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าโบสถ์หนุนนำดวงชะตาให้ดวงชะตาพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านดี คู่ครองท่านอาจจะเข้ามาหนุนนำดวงชะตาท่าน เข้ามาจัดแจงในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน เพราะว่าโชคลาภเงินทองวาสนาเข้ามาล้นมือเหลือเกิน นะครับ คู่ครองอาจจะรู้สึกว่าท่านพี่ท่านพี่เก่งเหลือเกินในโชคชะตาในช่วงนี้ อำนาจบารมีวาสนาบังเกิดรับทรัพย์รวยโชคสมหวังดังใจหมาย มีเรื่องราวต่างๆให้เสี่ยง แต่เสี่ยงในที่นี้ก็เหมือนกับจับงูข้างหาง แต่ว่าเสี่ยงในการจับเงิน จับเงินของท่านจะต้องเอาให้อยู่ เสี่ยงเงินเสี่ยงเป็นเสี่ยงตาย ระแวดระวังกับทุกสิ่งทุกอย่าง ความสุขสมหวังดังใจหมายจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน รับทรัพย์รวยโชค ข่าวดีจะบังเกิด นะครับ แต่ท่านจะต้องเสี่ยงนิดนึง มันจะมีเรื่องเหตุการณ์ให้เสี่ยงตั้งแต่ต้นปี ท่านควรที่จะต้องระแวดระวังด้วยคำพูด เจรจาต่อรอง ยอมได้ก็ยอม อย่าเพิ่งปะทะ ประหัตประหารกับใครบางคนมันเสียเวลาเปล่า ดวงชะตาท่านตกตำแหน่งความร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง ต้นไม้เกิดความมั่นคงหัวใจพองโตนะครับ ผีเสื้อโบยบิน ห่านคู่เป็นคู่มีสุขนะครับ แต่ว่าชะตาชีวิตมันร่วมกันเสี่ยงกันไป ให้ทำยังไงล่ะ ในโชคชะตาอำนาจบารมีวาสนาบังเกิดรับทรัพย์รวยโชคสมหวังดังใจหมายร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง เจริญรุ่งเรืองเฮงเฮงเฮงต่อแต่นี้ไปดวงชะตาของท่านตกตำแหน่ง ชีวิตกำลังเปลี่ยนไปในท้ายปี เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือ เปลี่ยนจากความจนเป็นความรวย เปลี่ยนจากยาจกเป็นเศรษฐีเงินล้าน โชคชะตาของท่านจะรวยหัวใจพองโต นะครับ ถ้าท่านตั้งใจทำมาหากินจะรวย แต่ถ้าท่านไม่มีการไม่มีงาน อยู่ดีๆโอกาสก็เข้ามา
เพราะว่าเทวดาท่านดลมาให้ถึงหน้าบ้านแต่ถ้าท่านไม่รับไว้ ก็จะลำบากยากแค้นแสนทุกข์ทรมาน เพราะฉะนั้นปีนี้ขอให้ท่านรับไว้ความสุขความสมหวังดังใจหมาย จะเจริญรุ่งเรืองทำให้ท่านมีความสุข และไม่ใช่ท่านมีความสุขอย่างเดียว จะทำให้ครอบครัวลูกหลานเหลนโหลนปู่ย่าตายายของท่านมีความสุขยิ้มหวานกันทุกคน เพราะฉะนั้นท่านจงตั้งใจตั้งใจขมักเขม้นเอาจริงเอาจังจดจ่อกับงานที่ท่านกำลังทำท่านจะมีการเปลี่ยนแปลงและเหมือนกับติดกับดักแต่กับดักนั้นจะผ่านพ้นเป็นไปได้ด้วยดี สุขสมสมหวังดังใจหมายเทวดาอยู่ด้วยแล้วจะกลัวอะไรล่ะอย่าไปกลัว นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆนะครับ สวัสดีครับ